โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้เปิดโครงการพาหมอไปหาประชาชน ที่โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคารแล้วก็ออกหน่วยแพทย์เฉพาะทางรวม 21 คลินิกไปดูแลพี่น้องประชาชนชาวสายบุรีว่า 2,000 คนเลยทีเดียวค่ะ ที่โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคารอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ เปิดโครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จังหวัดปัตตานี โดยมีนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุข นางพาติเมาะสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี แล้วก็คณะผู้บริหารเข้าร่วมในกิจกรรมนะคะสำหรับกิจกรรมพาหมอไปหาประชาชนเป็นประจำในวันหยุดทุกสัปดาห์ค่ะ เพื่อเพิ่มข่าวถึงเรื่องของการรักษาด้านทางการแพทย์เฉพาะทาง ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ออกหน่วยแพทย์ไปแล้วใน41ครั้ง มีประชาชนเข้าถึงบริการแล้วเนี่ยว่า 159,000 ราย แล้วก็ได้เข้ารับหัตถการเฉพาะทางแล้ว 2,433 รายค่ะ
แล้วก็หัตถการเฉพาะทางคัดกรองมะเร็งถึง 8,340 รายนะคะ โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานีก็ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายทางภาครัฐและก็เอกชน จัดคลินิกเฉพาะทางสำหรับบริการประชาชนรวม 21 คลินิก แล้วก็มีประชาชนในพื้นที่แล้วก็ใกล้เคียงเข้าถึงการแพทย์เฉพาะทางกว่า 2,000 คนนายแพทย์ชลน่านกล่าวค่ะว่าภาวะปากแหว่งเพดานโหว่เป็นปัญหาสุขภาพของเด็กที่พบในจังหวัดปัตตานีจำนวนมาก สาเหตุจากการตั้งครรภ์หลายครั้งทำให้โฟลิกในร่างกายเนี่ยต่ำโดยในปี 2565 จนถึง 2566 นะคะ มีผู้ป่วยเด็กปากแหว่งเพดานโหว่เนี่ยประมาณ40รายต่อปี ดังนั้นค่ะการจัดคลินิกคัดกรองความผิดปกติบนใบหน้าแล้วก็มือเด็กขึ้นในครั้งนี้นะก็คือเพื่อที่จะค้นหาเด็กที่มีความผิดปกติให้เข้าสู่กระบวนการแก้ไขปัญหาแล้วก็ตัดศัลยกรรมที่โรงพยาบาลปัตตานีนั่นเองค่ะ
มันก็จะมีหลายๆปัญหานะคะทางเด็กที่อาจจะไม่สมบูรณ์ตั้งแต่ในครรภ์หรือว่าคลอดออกมาแล้วอาจจะไม่มีความสมบูรณ์ทางร่างกายทางปากแหว่งเพดานโหว่หรือว่าเรื่องของพิกลพิการต่างๆนะคะก็เพื่อที่จะได้มีการคัดกรองให้เร็วขึ้นเพื่อจะนำไปสู่การผ่าตัดศัลยกรรมเพื่อจะน้องๆเนี่ยได้เติบโตขึ้นมาแล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเหมือนกับเด็กคนอื่นๆทั่วไปนะคะในโครงการพาหมอไปหาประชาชนที่โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคารที่จังหวัดปัตตานีนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ